อ้าวหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
ไอ้ที่เอาจริง
สวัสดีค่ะวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องสร้างสรรค์กับบิ๊ก
จีกัดค่ะ
<laughs>
เอาละ เอาใหม่เอาใหม่เทค
ว่าเดี๋ยวเทคว่าเดี๋ยวค่อยตัดตอนลงจากรถแล้วก็มาตรงนี้แล้วกัน เดินมาตรงรถมาเจอ
มึงอย่าเข้าใกล้กล้องอ่ะ
ทำเป็นเดินออกมาจากรถ
อะไรนะ
กล้องมันในนี่
อุ้ยน้องหมาว่าเหรอเหยียบน้องหมา
ไม่อยาก
มึงต้องอย่าเข้าใกล้กล้องมาก
กูจะเหยียบเอาแค่ตรงนี้พอนะ
อืม เนี่ยกำลังสวยเลย
ไปเราเจออ้าวเธอทำอะไร
เนี่ยมึงมายืนตรงแถวเนี้ย
เอาเจอ
ไม่เลยขายไก่ย่างมา
โอเคโอเค เอาคุณตั้งเร็วนะ
ออกมาเจออ้ำ
แอปเปิดไปนะ ห้าสี่นับไป
เข้าไปก่อนปะเดี๋ยวกูทำนิ้ว ลบซะเลยดีกว่าคลิปเก่ามันไม่ค่อย
เปิดยาวเลย ให้สัญญาณ
ต่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สร้างสรรค์กับบิ๊ก
จีกัดค่ะ
วันนี้ก็เป็นเทปพิเศษนะคะที่เราจะพามา กับเรื่องศัลยกรรมก็พามาช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะโอเคค่ะมาเดี๋ยวติดตามดูกันว่าเราจะพาไปทำอะไรกันบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปกูซันซิว
ถ่ายเลยถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยตัดต่อ
ที่กูตลกเมื่อกี้
เอาเลย
ตลกปะวะเมื่อกี้กูตลก
โซดาด้วยใช่ไหม คุณเขาคุณต้องของคุณ
จะซิวไหนอ่ะ
เดี๋ยว
เจอพี่อ้ำอ่ะเอาหรอกไปก่อนไปก่อนเอาเลยเคนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุณเริ่ม
ตรงนี้ก็มีซันซิลเนี่ย
ไม่
ฉันจะอยู่นี่
เอาคน
ต่อตอนชื่อ
ต่ออยู่นี่ต่อ
เฮ้ย เสียงดังไอ้เหี้ย
ไม่เจอพี่อ้ำมาเจอพี่อ้ำเจอพี่อ้ำ
เดินมาไหน
อ๋อเจอพี่อ้ำมาเจอพี่อ้ำเจอพี่อ้ำ
อุ้ยสุดเลยอะ
เจอพี่อ้ำมาเจอพี่อ้ำหากันสิว
ไม่มีสูตร
ไม่เป็นไรหนึ่งเดี๋ยว ต่อเรานะไอ้เคนมาเรานี้ได้เคนเรานี้ก่อน แล้วมึงค่อยแทงไปหา
ตรงไหน
ห้าเอาเลยเอาเดิน 5 4 3 2
อ้าวพี่อ้าว
พี่ อะไรคะ
ส วัสดีค่ะ
เรียกมัน
ช่วยอะไรค่ะ
ไม่เลือกซันซิลเหรอเนี่ย โอ้โหวันนี้ใส่
มาแล้ว
ชุดของพรีเซนเตอร์อะไรแล้วคะเนี่ย
เป็นแฟนเราเยอะซีมากๆเลยอ่ะ
เรียกว่าใช้จริงใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่จริงค่ะ
โอ้โหดูผมนะคะ
ผมสวยค่ะดูสิค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ห่างเราไม่โอ๊ย โอเคสวย
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของรายการเราได้นะคะว่าแบบ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคำว่าสร้างสรรค์เราก็คือทำให้ผมสวยได้เหมือนกัน
ด้วยอะไรคะซันซิลค่ะ
ไม่ ได้เราทำการลงยูทูบเราจะไม่โฆษณาเราจะไม่พูดชื่อโฆษณาค่ะ โอเคครับรู้ใช่ไหมครับโอเคค่ะ เอาเดินต่อครับสมมติครับ
เปลี่ยนพี่อ้ำเหรอ
พอแล้วไม่ก็เดี๋ยว
มึงไปถ่ายด้านหลังดีบิ๊กเหรอ
ต้องไปซื้อของเลยแล้วแหละ
ของไม่น้อยนะ
สไปอยู่ไหนอะ
เดี๋ยว
สบาย
ตอนเมื่อกี้มึงอย่าลืมไปเซ็นเซอร์นะเป็นติ๊ดตื้อด้วยนะที่
ที่ผมบอกอะไร
การพูดมันสิวดังละ
ต่อตันปื้อจ้ะ
ซันไร ซันไล
ต่อไปแล้วก็อะไร
ต่อไปแล้วก็เล่า
อะไรนะ โอ้ยไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอะไรไอ้นี่รถใหม่
อ่ะไป ดูรถอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ไงต่อ
น้ำผึ้งอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้อะไรไม่รู้ เหล้าอยู่ไหนเหล้า
ที่มันโฆษณา อันใหม่อ่ะ ที่เราเห็นในทีวีอ่ะ
เหล้าอยู่ไหนอะคะเหล้า
ขวดแก้ว
อ๋อเหล้าอยู่ตรงเคาน์เตอร์ เหล้าตรงเคาน์เตอร์ค่ะ
ยากันยุง
ยากันยุงค่ะ
หมากฝรั่ง
ใช่ไหมอ่ะ พี่คะยากันยุงอยู่ตรงไหนนะคะ
หมากฝรั่งด้วย
หมากฝรั่งเอาใส่ข้างหน้า
LM แดงหนึ่งซอง
เอาแดงเดี๋ยวเอาไปเยอะจัง นี่เดี๋ยวเรา
ต้องให้ซื้อของ
อันนี้เป็นภารกิจนะให้ซื้อของให้ครบ
เราเป็น เอาไปอ้างไม่เอาไปที่ประตูมาของเราเลย เฮ้ยเธอมันขับเลย เรา
หมากฝรั่งด้วยนะยากันยุง
ว่าหน้าเนี่ย เอาอะไรอ่ะเอาอะไรเด็กดีแล้วกันเอาที่
อะไรก็ได้
เอา
ยากันยุงค่ะแล้วก็ LM แดงหนึ่งซอง
การร้อยอะไรความ การมันมีพวกตัวครับ พนักงานเขาไม่ตอบ
นี่ไงนี่ไงเปล่า
ยากันยุงอยู่ไหน อีดอกนึกว่าดาวนี่ ยากันยุงอยู่ไหนอะเราจะไม่มียากันยุงหรอ
นี่ไงคะ
นี่ไงนี่ไง
อ่านี่ไงอีดอก
ใช้อะไรคะ
ยากันยุงยี่ห้อโลตัสค่ะ จริงๆเฮ้ยหรือว่าเอาไฮยาลีดีกว่าเพราะว่าโลตัสแบบ เราเรียนโฆษณามาน่าจะรู้นะคะเราจะไม่พูด กูโดนบัง
LM แดงหนึ่งซองด้วยนะคะ
เอาอะไรต่อมา
หนึ่งซองค่ะ
โอเค กินนะเล็กหน่อยแล้วก็ไอแดงซองหนึ่ง
มีคัตเตอร์ด้วย
แล้วก็ข้าวแข็งของบ่ายนะครับแล้วก็ มาโลแบบ อ๋อจริงมีค่ะจริงมีอ๋อสอรี่
ใช้ข้อถอดรองเท้า เมื่อยอ่ะ
อะไรเมื่อต่อแล้วก็ เป็น2,500
โอเค
ทาง600เหรอเนี่ย
นี่ค่ะ
ไม่ดีข้างหน้าค่ะเลย เออใช่ สวย พลาสเตอร์ยาด้วย
ก็ยัง
เรียนถ่ายอยู่ ทำไมเป็นไม่ได้
เราเป็นถ่ายที่เป็นมันออกแบบหมดหรอ
โซดา
เออโซดาโซดาโซดา มาแล้วกูเดินเมื่อยได้กินเขาอะ
ลืมไหมครับพี่
อะไรคะ
ถ่ายอยู่
อะไร นั่นก็บอกไปเราค่อยหลอกคุณจะได้ไม่ถ่ายข้างหลังก็ตัดต่อคือกูตัดต่อวิ่งเดินตุ๊ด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 
มันร้อน
นี่โซดาเย็นอยู่นี่ โซดาสาง คัดคัด คัด5 5 4 3 2คิวค่ะ โซดา
ครับ
เอาใหม่ ครับ5 4 3 2คิวค่ะโซดาช้างก็ซ่าไม่ ต้องเอาแต่ว่าโซดาช้าง โซดาช้างก็ซ่า คราวหน้าอย่าคิดไปเองไม่เคยดูโฆษณาเหรอนี่ โซดาช้างก็ซ่าคราวหน้าอีกคิดเองค่ะ แต่ไม่เอาเอาสิโซดาสิ กูอยากคิดไปเองยีดอก กูว่าโซดาสิงเลย
ช่วยด้วย ช่วยบิ๊กถือหน่อย
อีดอกทอง อีพวกนี้ช่วยสื่อด้วยอีห่า
เยี่ยม
โซดาฟางก็ซ่า เอาพี่อ้าม โซดาฟางก็ซ่าเอาได้คิดไปเองแต่ละ อุ้ยไม่ได้ เราห้ามพูดชื่อแบรนด์นะคะเราจะพูดชื่อแบรนด์ค่ะ
อีขวัญนกฟู
ไหน
นี่
อุ้ยเราพยายามให้ถ่ายรูปกับอีขวัญเลยอ่ะ
ไม่เจอ
ดูหน้าพี่เหรอ
อะไรนะ
พี่ก็กลัว ไม่มีค่ะ
เขาปะ
ทั้งหมด485 บาทค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4
กระเทยมาแบกของด้วยนะคะ
แบกของนี่นะคะ
อย่าทำสวยกันเดียว
เพื่อไปยืนสวยอย่างเดียว
เอาเจ๊ไอ้น้ำชามาจริง
เซเว่นมาไม่รู้ตัวแล้วเซเว่นมันเล็กไงมันไม่อยากเดินเซเว่นมันเล็กเขาแบบ
มาส่งรายการ
เอาปิดรายการก่อน
เอาเป็นรายการก่อนเร็ว
ได้
ใครเฮ้ย
เฮ้ยเอาไว้ค่ะ
เออ
5 4 3 2อ้ำอยู่ด้วย5 3 2ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะ
วันนี้เราก็จบรายการนะคะโดยที่พามาช้อปปิ้งนะคะเราจะไม่พูดชื่อสินค้าเราพูดชื่อร้านค่ะกองแพร CRA นะคะก็อ่านออกนะคะภาษาอังกฤษไม่งออะไร แต่สุดท้ายนี้วันนี้เราก็ขอขอบคุณเซเลบนะคะพี่อ้ำค่ะ ที่มารายการเรานะคะก็เดี๋ยวพบกับคลิป special กันใหม่นะคะกับรายการสร้างสรรค์กับบิ๊ก
จีกัสค่ะ
ต่อไปเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ้าว กดสิ นี่ เลิกขายแล้วอีบ้า เร็ว